ไหร่นะ สองบวกหนูอย่าลืมนะครับเลขโรมันพวกนี้แสดงประจุของธาตุ แสดงประจุของโลหะแสดงเลขออกซิเดชันของโลหะนั้นๆถ้าโลหะนั้นมีเลขออกซิเดชันได้หลายค่า นะครับส่วน Mercury หนึ่ง ion เนี่ยนะครับมันจะต้องเป็น Hg หนูต้องจำนิดนึง แล้วข้อสอบก็ออกมาแล้วด้วย Mercury หนึ่ง ion มันคือตัวละบวกหนึ่งครับแต่มันจะไม่อยู่อิสระครับมันจะจับคู่กันนะครับสองตัวจับกันแล้วมีประจุรวมเป็นเท่าไหร่นะครับสองบวก โจทย์ข้อต่อมาเลย X เป็นธาตุในหมู่สิบนะครับที่เกิดสารประกอบกับฟลูออรีนแต่ไม่เกิดสารประกอบกับออกซิเจน X คือ ไม่ใช่หมู่สิบหมู่ศูนย์ X คือ หนึ่งหนูต้องรู้ว่าหมู่ศูนย์คือหมู่อะไรนะ อืม นะครับเกิดกับฟลูออรีนแต่ไม่เกิดกับออกซิเจนต้องเป็น คริปตอน ถัดมาครับ X เป็นธาตุ X เป็นโลหะ transition ที่มีเลขออกซิเดชันได้ค่าเดียว X คือ
สแคนเดียม
อ่าสแคนเดียมครับซึ่งเป็นเท่าไหร่นะครับสามบวกค่าเดียวแล้วอะไรนะ zinc สองบวกค่าเดียวแล้วพี่ให้จำเพิ่มอยู่คาบห้าคือ silver เป็นเท่าไหร่นะครับบวกหนึ่งน่ารักมาก น่ารักมากครับให้รางวัลครับพักสักครู่ครับ